ทีเด็ดบังหลอวันนี้ วิเคราะห์บอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้ เครื่องยังแรงสำหรับปืนใหญ่เจ้าถิ่นห้าเกมหลังชนะไปแล้วสี่ มีพ่ายแค่เกมเดียวเท่านั้น ที่แพ้ปอร์โต้มาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง งานนี้พวกเขาต้องจัดเต็มเอาคืนบ้าง ดวลคู่แข่งจากโปรตุเกสอย่างปอร์โต้ ฟอร์มยังดี ห้าเกมหลังชนะไปแล้วสี่เหมือนกัน มีเสมอมานิดหน่อย คาดว่าเกมนี้แน่นอนเต็มที่ ส่วนในลีกพวกเขาก็ยังใช้ได้ มาอันดับที่สาม เรทบอลเปิดมาที่ลูกครึ่งควบสอง เจ้าบ้านต่อแอบแรงหน่อยๆจากราคา แต่จากรอบก่อนที่แพ้มาจริง แต่รูปเกมอาร์เซนอลยังดีกว่ามาก กลับมาเฝ้ารังเชื่อว่าไม่เหมือนเดิมแน่ จากสถิติที่เจอกันนั้น อาร์เซนอลเอาชนะมาสี่เสมอหนึ่งแพ้แค่สามเท่านั้น บังมองได้ว่าเลือกไปทางที่ปืนใหญ่ดีกว่า ในดุดันพอตัวในชั่วโมงนี้เชียร์ได้ครับ สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ ทางเรามีกลุ่มนำเล่นและกิจกรรมแจกอีกมากมายเลย